โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้ แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะบุ๋มก็จะพาทุกคนมาดูแมปหนึ่งนะคะทุกคนที่ทำให้เราสามารถคราฟบ้านได้ ก็มีแมปชื่อว่า CRAFTABLE HOUSE นั่นเองนะคะแบบนี้นะคะมีขายในMarketplace ของ Minecraft Windows 10 แล้วก็ของ Minecraft มือถือนะคะทุกคนสำหรับ Minecraft ใน PC น่าจะทำไม่ได้นะคะโอเคก็นี่จะเป็นบ้านต่างๆที่เราสามารถคราฟได้ในนี้นะคะทุกคน อันนี้บุ๋มอาจจะไม่ได้แจกนะคะทุกคนเพราะว่านี่มันต้องซื้อเอาจริงๆเนาะ <laughs> นี่ก็จะมีประมาณอู้บ้าน modern น่าสนใจจังเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่บุ๋มขอมาแบบโหมดครีเอทีฟเพราะนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะได้พาทุกคนดูได้ทุกหลังกันเองเนาะก็มาเริ่มกันที่หลังแรกนะคะก็จะใช้เป็นไม้อ่ะเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนโอเคก็คราฟตามนี้นะคะลองดูจะได้หรือเปล่าชึบชึบชึบ อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ ได้มา1ไข่นะคะทุกคนเรียบร้อยต่อไปเอาไหนต่อดีเดี๋ยวบุ๋มพาสัก5หลังแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเอาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ข้ามมาตรงนี้แล้วกันข้าม <laughs> อะไรคือข้ามอันนี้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 ตรงกลางอันนี้ข้างบน2อันอ่ะได้มาอีก1ไข่นะคะ โอเคบุ๋มทำให้ได้ทั้งหมด5อันนะคะทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าแต่ละหลังจะเป็นยังไงเนาะต่อไปก็เป็นหลังนี้ใช่ไหมวางโต๊ะคราฟค่ะ แล้วก็ถ่านหินถังลาวาแล้วก็ obsidian ข้างล่างจะมีถ่านหินข้างล่างถังลาวา อ่ะแบบนี้ <laughs> บุ๋มนี่ก็พูดผิดพูดถูกตลอดแต่ก็ได้มาทั้งหมด3ไข่แล้วนะคะอีก2ไข่เอาอะไรดี ต่อไปก็คงจะเป็นบ้านหลังนี้ใช่ไหมแน่นอน ใช้ขนแกะแล้วก็ไม้โอ๊กแค่นั้นขนแกะ3อันชึบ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 นี่ค่ะทุกคนไข่ที่4ลงมาแล้วนะคะโอเคต่อไปอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นบ้าน modern ตรงนี้เลยก็ใช้เป็นบล็อกคอร์สนะคะแล้วก็ตามด้วยหินแบบเรียบนะคะแล้วก็ บล็อกคอร์สอ่ะได้มาอีก1ไข่ทุกคนโอเคได้มาทั้งหมด5หลังแล้วนะคะทุกคนบุ๋มครับกว่าจะเสร็จนะเนี่ย <laughs> เขาไม่มีให้คราฟให้ไงต่อไปแล้วออกไปวางข้างนอกดูดีกว่านะคะว่าแต่ละหลังจะเป็นยังไงนะคะทุกคนน่าตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันช่วยให้เราสร้างบ้านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงบริเวณนี้กันเลยนะคะอันนี้เป็น boat house นั่นจะเป็นบ้านเรือนะปรึงอู้ เราเกิดมาแล้วก็มาวาร์ปข้างบนเลยนะคะทุกคน ว้าวดูนี่สิโอ้โห หลังใหญ่มากเฮ้ย บุ๋มอยู่ตรงนี้เป็นกัปตันเรือได้เลยเนี่ยแล้วก็ ลงไปข้างล่างใช่ไหม จะเป็นแบบนี้พาทุกคนทัวร์ก่อนนะคะข้างบนตรงนี้จะเป็นที่สำหรับเอาไว้ดู ทิศทางลมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> โอเคประมาณนั้น ต่อไปเป็นข้างล่างใช่ไหมตรงนี้มีห้องคราฟของมีเตียงนอนนะคะสำหรับลูกเรือ โอเคแล้วก็มีที่เก็บของมีห้องเก็บแร่โอเค ก็อุ้ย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 ประมาณนี้น่าจะหมดแล้วเนาะก็เป็นเรือนั่นเองนะคะต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นปราสาทเนาะก็เอาประมาณตรงนี้ ปึ๊บ เข้ามาอยู่ข้างในตัวปราสาทเลยนะคะนี่น่าจะเป็นชั้นบนสุดนะโอ้ตรงนี้มีที่สำหรับชมวิวด้วยไม่ใช่ <laughs> เป็นทางขึ้น อ๋อ ให้เราเดินขึ้นตรงนี้ใช่ปะ นี่ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เป็นโต๊ะห้องกินข้าวโต๊ะห้องโต๊ะกินข้าว <laughs> แล้วก็จะเป็นห้องครัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อ๋อ เยี่ยม แล้วข้างบนล่ะคะมีอะไรอยากขึ้นไปดูจังเลย <laughs> ทำไมมันหลายรอบจังเลยเนี่ยถึงแล้วค่ะทุกคนแตนขึ้นมาเป็นห้องนอนนะคะ1ห้องตรงนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมีแค่โต๊ะทำงานกับหนังสือทั้งนั้นเนาะ ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพาทุกคนลงไปดูข้างล่างต่อดีกว่าว่ามันหมดหรือยังปราสาทนี่น่าจะใหญ่พอสมควรนะคะทุกคน นี่ อ๋อเรายังไม่เดินมาฝั่งนี้เลยเอามาแล้วนี่นะ <laughs> ใครบอกบุ๋มยังไม่ไป ไหนดูสิ นี่ เป็นปราสาทที่เราขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นห้องนอนใช่ไหมที่บุ๋มว่า อ่ะ แล้วมุมแต่ละมุมมันออกมายังไงเนี่ย เขาทำไว้ตกแต่งเฉยๆน่าจะออกมาไม่ได้เนาะเฮ้ย ข้างในมันก็มีที่เดินขึ้นนะ แต่ไม่รู้มันเข้าไปยังไงนะคะทุกคน <laughs> นี่ห้องกินข้าวอุ้ยเอ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันบุ๋มพลาดอะไรไป อ๋อมันมีห้องข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้ก็มีที่ผิงไฟนั่งกินข้าวตรงนี้ได้ ก็ตรงนี้เป็นแบบนี้เฮ้ยทำไมบุ๋มไม่เดิน <laughs> ตรงนี้มีห้องนี่ไงเป็นห้องสำหรับคนรับใช้นอนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเหมือนเป็นห้องขังด้วยนะ น่ากลัวนะเนี่ยเข้าไปได้ปะ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ข้างล่างปราสาทก็น่าจะมีประมาณนี้โอเคว่ายังไงทางขึ้นอยู่ตรงนี้ เฮ้ยบุ๋มหาทางขึ้นอ๋อ มาจากตรงนี้แล้วก็มาลงตรงนี้ <laughs> เราเดินไม่สุดไงทุกคนก็เลยหาไม่เจอ มาต่อไปนะคะทุกคนเขาเขียนว่า Volcano House อ่ะต้องมาลองวางตรงนี้ <laughs> ไกลๆนี่อะไรเนี่ย ว้าว มีที่นอน2ที่นะคะแล้วข้างในก็คือเหมือนเป็นห้องปฏิบัติการอะไรสักอย่าง <laughs> โอ้โหทุกคนดูเขาทำให้มันดูทันสมัยนิดนึงนะเนี่ยบุ๋มรู้สึกได้เจ๋งนะคะเจ๋งอยู่ เปิดเข้ามาข้างนอกอ่ะ มีประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> เป็นเหมือนบ้านภูเขาไฟหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นอ่ะก็ถือว่าใช้ได้นะมันเหมือนกับเป็นฐานทัพลับมากกว่านะคะทุกคน เดินเข้ามาเจอห้องนอนเลยมันมีห้องอื่นเดี๋ยวเหรอไม่แค่นี้นะ โอ้ my god ข้างล่างก็เป็นลาวา น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยถ้าหากบุ๋มพาทัวร์ตรงไหนไม่หมดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะทุกคนต่อไปนะคะทุกคนเป็นบ้านกังหันลมนั่นเองนะแล้วก็จะวางตรงนี้ ปิ๊บนี่ตันตันตันว้าวมันเข้ากับหมู่บ้านจริงๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในกันนิดนึงแล้วกัน ตรงไหนเนี่ยทางเข้า <laughs> หาทางเข้าก่อนขั้นแรกน่าจะอยู่ตรงนี้โอเค เข้ามาก็จะเป็นห้องประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนข้างบนก็ตรงนี้มีห้องนอนมีเตียงนอน1อันตรงนี้มีระเบียงให้เดินเล่นได้นะคะโอ้เยี่ยม <laughs> เฮ้ยมีระเบียงรอบๆเลยนี่นะเฮ้ยดีนะทุกคนดูสิ แล้วก็กลับเข้าไปค่ะ <laughs> ชั้นข้างบนมีอะไรอีกมาน่าจะหมดแล้วอ๋อนี่ไงตกใจนึกว่าจะหมดจริงๆเป็นที่เก็บของอะไรก็ว่ากันไปนะคะข้างบน แล้วก็ขึ้นไปอีก อันนี้สุดแล้วนะคะทุกคนเป็นกลไกข้างบนเฉยๆ น่าจะหมดแล้วจริงๆนะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับบ้านกังหันลม สวยงามไหมเนี่ยต่อไปค่ะทุกคนเป็น Modern House นะคะ อันนี้บุ๋มไปวางตรงไหนดี <laughs> ทุกคนดูแบบนี้สิหมู่บ้านก็อยู่ข้างบนเลยอะ งั้นเอาเป็นบริเวณที่มันกว้างๆนะคะอย่างเช่นตรงนี้ ปรึ้งว้าว ว้าว ไหนดูซิโอ้โห ทุกคนดูแบบหลังใหญ่มากนะคะเฮ้ย ทางเข้าเนี่ยบุ๋มหาทางเข้าที่มันเป็นทางการสิ <laughs> อันไหนคือทางเข้าที่เป็นทางการ น่าจะเป็นฝั่งนี้ทุกคนนี่ เยี่ยมเราเข้าไปเลยละกัน แตน เดินเข้ามาแล้วก็จะเจอกับห้องกินข้าวนะคะทุกคนตรงนี้แล้วก็จะมีพวกครัวอะไรต่างๆเนาะเดินต่อมาอีกนะคะก็จะเจอที่สำหรับดูทีวีตรงนี้นะคะตรงนี้เหมือนเคยมีกระถางดอกไม้นะ <laughs> แต่พอบุ๋มวางบ้านไปแล้วมันหายไปเลยอะไม่เข้าใจเหมือนกันมันเด้งออกแล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคนเป็นที่สำหรับนั่งเล่นนั่นเองนี่มีที่สำหรับผิงไฟด้วย โมเดิร์นสุดๆนะ <laughs> เอ้ยชอบอะแล้วมันขึ้นข้างบนยังไงนี่เหรอโอ้โห แต่เป็นบันไดสุดไฮเทคขึ้นตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ก็เข้ามาได้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะทุกคน มีโต๊ะทำงานให้นะต่อไปก็คือห้องฝั่งนี้แต่อู้เป็นห้องอาบน้ำค่ะ โอ้ นี่ <laughs> มีที่อาบน้ำตรงนี้ด้วยโอ้โหเดี๋ยวทำไมฝนตก ข้างนอกฝนตกนะคะทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งไปดูให้ทั่ว แล้วฝั่งทางด้านนี้ตรงนี้เป็นห้องไม่ใช่ห้องธรรมดาเป็นระเบียงด้วยนะคะทุกคนเป็นห้องแบบนั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะโอเค ตรงนี้มีมีแบบว่าพวกชั้นใส่ของอะไรต่างๆด้วย เจ๋งค่ะทุกคน <laughs> ค่อนข้างเจ๋งนะเฮ้ยพูดเป็นเล่นตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่จริงๆนะคะทุกคนดูสิ โอ้อุ้ยตรงนี้ทำสวยจังอันนี้คืออะไรอะ อะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นบล็อกสาหร่ายนะคะทุกคน ก็สวยงามค่ะทุกคนสวยงามตามท้องเรื่อง ตรงนี้เป็นห้องอะไรเนี่ยอ๋อเป็นห้องส้วมนะคะ <laughs> แล้วห้องส้วมแยกอ๋อตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำไง ตรงนี้มีน้ำไหลลงมาปะเนี่ย ไม่มี โอเค <laughs> โอเค รู้เรื่อง ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับบ้านหลังนี้ แล้วข้างนอกเนี่ยก็ยังมีสระว่ายน้ำด้วยนะ โอ้ มันเจ๋งตรงนี้แหละค่ะ มันมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีที่สำหรับนอนกินลมชมวิวตรงนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้ก็มีโซฟาสำหรับนั่งเล่นได้อะแล้วก็มีที่ปิ้งบาร์บีคิว มี เตาสำหรับให้ความร้อนหรือว่าความอุ่นนั่นเองนะคะทุกคน ก็จะเป็นลักษณะนี้หลังบ้าน โอ้โห นี่บุ๋มชอบที่สุดนะในบรรดาบ้านทุกหลังนะคะทุกคน โอเคสำหรับ EP 1 ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าหากใครอยากดู EP 2 เร็วๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยละกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย